ขาวมาเป็น
รวมบุญ 100 บาทนะจ๊ะคุณโยมสาธ
เพื่อ ความแม่เลือดให้พวกุเรา
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฑฒันติ
ขออนุโมทนาบุญต่อเรา ครับทุกคนเรียนเชิญนะ เดี๋ยวพระประกอบพิธีให้
อายุวันโนสุขังพลังเวียนยีทือกองดึกโพกอบอือยึกเทียดูยากองทันเพิกดาวโจกปอหอเจริญ
แล้วนะครับไปกราบอธิษฐานในถ้ำก็ได้นะครับหรือจะไปขึ้นไปตีกลองตีระฆังถวายนะฮะอย่างละ3 ครั้งก็ยินดีนะครับ ไปใช้บริการได้เลย การถวายธูปหอมกำยานเติมน้ำมันตะเกียง นะครับของท่านนะมันเจริญก้าวหน้าสถาพรนะครับ ภพหน้าไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะไปสู่อบายนะครับมีสวรรค์มีนิพพานเป็นที่พึ่งแน่นอนนะครับนั้นนะครับทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงของเรานะครับเราส่งสะอาดไม่มีจิตเจือไม่มีจิตปนไม่มีจิตแฝงวันนี้จิตของเราสะอาดนะครับเราไม่เจือปนไปด้วยอคตินะครับอกุศลใดๆเราอยู่ร่วมคนเพราะฉะนั้นนะครับการไป นะครับ หลายปี แล้ว กฐินเราจะทอดวันที่ 17 กันยายนนี้เป็นกฐินมหายานนะจ๊ะเดี๋ยวบางคนว่าหน้ากฐินแล้วเหรอ เนี่ยก็ออก ก็เหมือนกันเราจะทอดกฐินมหายานนะครับเพื่อถวายพระไตรนะถวายพระไตรแล้วก็พวกกองบุญนะครับบริวารกฐินนะครับนำจตุปัจจัยนะมาบำรุงศาสนสถานนะครับที่กำลังสร้างกันอยู่ตอนนี้ทราบว่าเปิดศาลาแล้วก็สร้างเครื่องกายอุปกรณ์ช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะ เครื่องกายอุปกรณ์ผู้ป่วยติดเตียงท่านใดจะร่วมสมทบทุนก็เรียนเชิญ กองพระป่าตรงนั้นมันเป็นบริวารกฐินทั้งหมดเลยหรือใครจะ